นายกิติทัศน์ อ่ำพันธ์ หรือที่ชื่อเล่นชื่อว่าก้อง เกิดเมื่อวันที่ สาม กันยายน รหัสนิสิต ห้าห้าหนึ่งศูนย์สองศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด ก้องมาจากจังหวัดอยุธยา เหตุที่ชื่อว่าก้องก็เพราะว่าตอนเด็กๆมีเสียงดังก้องกังวาน ก้องเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปลงอินสตาแกรมเพื่อเล่าเรื่องราวต่างๆตามอารมณ์ของเขา ตอนนี้ก้องกำลังฝึกร้องเพลงเพื่อเป็นสตาฟร้องเพลงอยู่ค่ะ นายจักรพันธ์ พิญญกุล ชื่อเล่นชื่อเบียร์หรือที่เรียกว่าเบียร์ตุ๊ด เกิดเมื่อวันที่ ห้า กันยายน รหัสนิสิต ห้าห้าหนึ่งศูนย์สองศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์แปด เหตุที่เรียกว่าเบียร์ตุ๊ดไม่ใช่ว่าเพราะเป็นตุ๊ด แต่ว่ามีเสน่ห์ที่สวยแพรวๆ เบียร์มาจากจังหวัดสุพรรณบุรี และเป็นนักกีฬาฟุตบอลของคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ นอกจากนี้เบียร์ยังเป็นมือกลองของเอกแล้วด้วย ตั้งแต่รู้จักกันมา เบียร์ยังไม่เคยเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เลย นางสาวจารุวรรณทองขุนดำ ชื่อเล่นชื่อว่าแป๋วหรือที่เรียกกันว่าจารุวรรณทอง เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม รหัสนิสิต ห้าห้าหนึ่งศูนย์สองศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์เก้า แป๋วมาจากจังหวัดพัทลุง เป็นคนที่กล้าแสดงออกทั้งร้องและเต้น ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้แป๋วโดนจับเป็นเชียร์ลีดเดอร์ของเอกเรา แป๋วสามารถเต้นได้ทุกที่เนื่องจากตัวเล็ก ทั้งในรถและนอกรถ แป๋วมักตั้งสเตตัสเป็นลักษณะเฉพาะตัวเสมอ นางสาวชวนาถสร้อยสิงห์หรือชื่อเล่นชื่อบิวตี้ เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม รหัสนิสิต ห้าห้าหนึ่งศูนย์สองศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์ บิวตี้เป็นคนจังหวัดอุบลราชธานี เข้ามาเรียนในกรุงเทพด้วยหวังว่าจะต้องผอมและก็สวยขึ้นให้ได้ บิวตี้รักการกินเป็นชีวิตจิตใจและมีสไตล์การใช้ชีวิตเป็นของตัวเอง แม้ขาเธอจะต้องรับการปฐมพยาบาลอยู่บ่อยครั้ง แต่ก็อาสาที่จะเป็นพยาบาลของเอกเราให้ได้ นางสาวณัฐพร ฉ่อนเจริญ ชื่อเล่นชื่ออ๋อม เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม รหัสนิสิต ห้าห้าหนึ่งศูนย์สองศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่ง อ๋อมมาจากจังหวัดนครสวรรค์ ถึงเงียบๆอย่างนี้แต่ทวิตหนูเพียบนะคะ อ๋อมนิสิตมหาวิทยาลัยชื่อดังย่านอโศก เพอร์เจอร์อาร์ทีกระจาย วาย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ติ่งเดอะสตาร์บ้านิยายแจ่มใส คลั่งไคล้โคนัน เอฟ ซี โทโมะเคโอติกตลอดกาล นายธีรมนัสไหลสุพรรณวงศ์ ชื่อเล่นชื่อบาสหรือถูกเรียกว่านายบัส เกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม รหัสนิสิต ห้าห้าหนึ่งศูนย์สองศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งสอง บาสมาจากจังหวัดนครปฐม หนุ่มตี๋ผู้ไม่เคยลืมตามามองเพื่อน ครั้งหนึ่งเคยตัดผมและเอารูปมาลงก่อนตัดเหมือนกันหมด บาสมีค่าเทอมที่แพงกว่าเพื่อน เนื่องจากมักทำของแตกในห้องทดลองเสมอ นางสาวทักษพร เวียงทองสารโชค ชื่อเล่นชื่อเหมยลี่ เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม รหัสนิสิต ห้าห้าหนึ่งศูนย์สองศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งสาม เหมยลี่มาจากจังหวัดนครราชสีมา เป็นเด็กสาธิตประถมซึ่งส่งมามสว คำพูดติดปากคือคำที่ลงท้ายด้วยคำว่า เด้ ตัวอย่างประโยค เช่น เขากินเนี่ยวะ เออ อร่อยเด้ นางสาวธัญมาศเพชรพูน ชื่อเล่นชื่อฝ้าย หรือที่เรียกกันว่าฝ้ายเทอร์โบ เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน รหัสนิสิต ห้าห้าหนึ่งศูนย์สองศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งสี่ ฝ้ายมาจากจังหวัดตรัง ถูกเพื่อนๆเรียกว่าเป็นโคโยตี้ชายแดน เธอเป็นเหรัญญิกที่มีคุณภาพและโหดที่สุดในประวัติศาสตร์ เพราะแม้ขนาดตอนปิดเทอม เธอก็ยังให้เพื่อนโอนเงินเข้าบัญชี นางสาวนรีกาญ สวรส ชื่อเล่นชื่อนุ้ย เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม รหัสนิสิต ห้าห้าหนึ่งศูนย์สองศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งห้า นุ้ยมาจากจังหวัดจันทบุรี ถูกเรียกว่าน้องสวย เป็นลีดกสบที่เต้นไลน์แดนไม่ได้ นุ้ยชอบเพ้อในเฟซบุ๊กเสมอ จนเพื่อนอยากจะส่งเพลงนี้ให้ อยากมีรักแท้แค่หนึ่งคน จะค้นเจอหรือเปล่า นายบดิศรบุญอินทร์ หลายคนอาจลืมไปแล้วว่าที่จริงชื่อเล่นชื่อบิว เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม รหัสนิสิต ห้าห้าหนึ่งศูนย์สองศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งหก บิวมาจากจังหวัดชุมพร ลักษณะเฉพาะตัวของบิวทำให้ถูกเรียกว่าปลัดเสมอ ปลัดเป็นคนรักรถไฟ และเป็นผู้ร่างโครงการไปเที่ยวในทริปต่างๆนานา ปลัดชอบประกาศในเฟซกลุ่มว่าวหกสิบเอ็ด นางสาวปณิดาบัวแก้ว ชื่อเล่นชื่อฟ้าง หรือที่เรียกกันว่าแฟรงค์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม รหัสนิสิต ห้าห้าหนึ่งศูนย์สองศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งเจ็ด ฟ้างมาจากจังหวัดยโสธร เป็นเชลซีตัวแม่ลูกสาวกำนันแจ๊ะ ผู้มีโครงสร้างและร่างกายเป็นเหล็กไหล ฟ้างฝากมาบอกทุกคนว่า เออ ลาบยโสแท้จริงแล้วไม่ได้อร่อยเลยนะ นางสาวปิยนุชเกิดสมบัติ อุ๊ย ขอโทษค่ะ ลงรูปผิด นางสาวปิยนุชเกิดสมบัติ ชื่อเล่นชื่อนุช เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม รหัสนิสิต ห้าห้าหนึ่งศูนย์สองศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งเก้า นุชมาจากจังหวัดนครราชสีมา อดีตประธานที่ไม่ได้ติดแฟนแต่ต้องมีคนควงแขนไว้เทคแคร์ เจ้าแม่เมคอัพที่ขนาดไปดอยยังพกของไปเต็มกระเป๋าขนาดนี้ นางสาวพรพิมลวิบูลย์ชัยสิทธิ์ ชื่อเล่นชื่อนิว เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน รหัสนิสิต ห้าห้าหนึ่งศูนย์สองศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าสองศูนย์ นิวมาจากจังหวัดอยุธยา เธอเป็นหนึ่งในสมาชิกกิตติมศักดิ์ของชมรมพุทธ ความสามารถพิเศษคือการแจกไลค์ใน เฟซบุ๊ก ซึ่งเธอสามารถไลค์ได้เร็วและเป็นอันดับต้นๆเสมอ จนเกิดการสงสัยว่าเธอตั้งทุกคนเป็น favorite หรือเปล่า ในเมื่อธรรมะคือคุณากร เจ้าก็คือทายาท คนต่อไป นางสาวพิมเพชรไปเจอ ชื่อเล่นชื่อแต้ว เกิดเมื่อวันที่ แปด มกราคม รหัสนิสิต ห้าห้าหนึ่งศูนย์สองศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าสองหนึ่ง แต้วมาจากจังหวัดนครราชสีมา ล่าสุดเธอได้ร้องเพลงนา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 คู่กับประธานเอกหน้าชั้นเรียน แต้วแรดแต้วแรดแต้วแรดแต้วเป็นชื่อที่เพื่อนๆเรียกกับเธอ เธอไม่ชอบกินอาหารนอก เธอร้องเพลงไพเราะมาก ไปฟังเสียงของเธอกันดูนะคะ
ตะลุงตุ้งแช่ ตุ้งแช่ตุ้ง
นางสาวเพียงขวัญแก้วเหลือง ชื่อเล่นชื่อเฟิร์น เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน รหัสนิสิต ห้าห้าหนึ่งศูนย์สองศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าสองสาม เฟิร์นมาจากจังหวัดลพบุรี เธอเป็นคนที่มีเสียงนุ่มนวลน่ารัก เหมือนรูปร่างอันบอบบางของเธอ
ขั้นตอนที่ห้า การเจียน
ที่อยู่ของเธอคือวังนารายณ์ คติประจำใจคือสวยใจดีมีไอโฟนสปอร์ตลพบุรี ทุกวันนี้ที่เธอตื่นมาเรียนได้นั้น เพราะเสียงเพลงชาติของโรงเรียนวัดกุณฑี
<laughs>
นางสาวสุทัตตา ธรรมภัทรกุล ชื่อเล่นชื่อลูกเกดหรือแทเกต เกิดเมื่อวันที่ แปด มกราคม รหัสนิสิต ห้าห้าหนึ่งศูนย์สองศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าสองห้า ลูกเกดมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี เธอเป็นคนที่ชื่นชอบและคลั่งไคล้เกาหลีมาก ยืนยันที่จะกินสเต็กเชฟเฟอร์แม้วินัยจะบอกว่าไม่อร่อย เธอเป็นทายาทสวนยางและมักสิงในทวิตเตอร์เสมอๆ นางสาวอรพรรณ วันเพ็ญ ชื่อเล่นชื่อนุ่น หรือที่เรียกกันว่าคุณครู เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม รหัสนิสิต ห้าห้าหนึ่งศูนย์สองศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าสองหก นุ่นมาจากจังหวัดนครนายก เธอถูกเรียกว่าเป็นผู้คุมวิญญาณเนื่องจากสามารถทำหน้าได้เพียงหน้าเดียว เห็นอย่างนี้แต่ตอนเป็นสแตนเธอก็เต้นสุดใจ เธอเป็นแม่ของน้องเฟิร์สฝ่ายปกครองอีกด้วย นายอุเทนคงเมือง ชื่อเล่นชื่อเท่ เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน รหัสนิสิต ห้าห้าหนึ่งศูนย์สองศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าสองเจ็ด อุเทนมาจากอุทัยธานี แต่ก่อนเขามีนามว่าพรเทวา แต่ปัจจุบันได้มโนชื่อตัวเองว่านิชเทน เพราะว่าเป็นน้องชายนิชคุณ เขามาด้วยความหวังของหมู่บ้าน ทุกวันนี้ยังคงสับสนเรื่องเพศของตัวเอง อุเทนเป็นคนกว้างขวาง ความหวังสูงสุดของเขาคือรอพี่ดีนกลับมา นายพัชรพันธ์ ศรีจันทร์งาม ชื่อเล่นชื่อป่าน เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม รหัสนิสิต ห้าห้าหนึ่งศูนย์สองศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดสองห้า ป่านมาจากจังหวัดสุพรรณบุรี เดือนเอกฮวกมิดช็อกฝีปากกล้าขวางโลก ลูกศิษย์จ่าดราม่าแอคดิกซึ่งเป็นมนุษย์ขนสาหร่ายติดขา มีสถานที่ประจำคือสวนรถไฟ นอกจากนี้ป่านยังเป็นเจ้าของ channel มิสเตอร์พัชรพันธ์ใน ยูทูบ อีกด้วย นางสาวศิริพร ขำวิไล ชื่อเล่นชื่ออ้อม เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน รหัสนิสิต ห้าห้าหนึ่งศูนย์สองศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดสองหก อ้อมมาจากจังหวัดอยุธยา ใบหน้าสวยๆของเธอถูกเพื่อนในกลุ่มเรียกว่าปลวก หรือปลวกฟองน้ำ เนื่องจากเธอมาจากโรงเรียนหญิงล้วน เพื่อนจึงเรียกเธอว่ากุลสตรีเด็กจอ นางสาววันเพ็ญเดชจร ชื่อเล่นชื่อเบียร์ หรือที่เรียกกันว่าเบียร์หญิง เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน รหัสนิสิต ห้าห้าหนึ่งศูนย์สองศูนย์หนึ่งศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ เบียร์อยู่จังหวัดกรุงเทพมหานคร ช่างเสริมสวยประจำเอกเราซึ่งสามารถทำทรงผมได้ทุกรูปแบบ จนมีลูกค้าติดพันอยู่เป็นประจำ เปิดร้านเบียร์บาร์เบอร์ได้แล้ว เห็นเธอเรียบร้อยอย่างนี้ แต่ท่าเต้นเธอเป๊ะมากนะคะ นางสาวสุภาพร ลาภมา ชื่อเล่นชื่อแหม่ม หรือที่เรียกกันว่าหม่ำ เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน รหัสนิสิต ห้าห้าหนึ่งศูนย์สองศูนย์หนึ่งศูนย์แปดหนึ่งหนึ่ง แหม่มมาจากจังหวัดนครนายก และแค่ขยับก็เท่ากับออกกำลังกาย เธอเป็นสตรีที่มีสเต็ปซึ่งสับสนระหว่างคำว่าปริมาตรกับปริมาณ ที่มาจากจังหวัดนครนายก เธอกล่าวว่าก็เพราะว่ามีนายกอบต.และแหม่มได้เป็นลีดมาทั้งชีวิต นางสาวกศิรัตน์แก้วสา ชื่อเล่นชื่อกิ้ง หรือที่เรียกกันว่า กิ้งฮยอนต่อโดมฟิทูมัชทูมัชอเล็ก เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม รหัสนิสิต ห้าห้าห หนึ่งศูนย์สองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดเก้า กิ้งมาจากจังหวัดศรีสะเกษ เจ้าแม่แอปพลิเคชันซึ่งมีแอปมากกว่า สามร้อย แอป ถึงเรียกกันว่าสาวโสดสวยห้วยขวางสองศูนย์สี่ เอ วี วิศวกรรมประสาทล่าสิบเอ็ด ศูนย์แปดเจ็ดหกสี่หกห้าแปดแปดหก นางสาวกรรณิกาแก้วเมืองใจชื่อเล่นชื่อหลิง เกิดเมื่อวันที่ สอง ตุลาคม รหัสนิสิต ห้าห้าหนึ่งศูนย์สองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ หลิงมาจากจังหวัดพะเยา สาวเหนือผู้แสนจะขวางโลกและเป็นเด็กแนวรองเท้าแตะ หลิงเป็นสาวพัทยาภัตตาคารด้วยนะ หากเธอเมายาคุมและฮอร์โมนขึ้นเมื่อไหร่ เธอสามารถเหวี่ยงทุกคนที่ขวางหน้าได้ นางสาวจิราพรหมอบอกชื่อเล่นชื่อฟิล์ม เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม รหัสนิสิต ห้าห้าหนึ่งศูนย์สองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์แปดหนึ่ง ฟิล์มมาจากจังหวัดลพบุรี เจ้าของคำพูดที่ว่าหัวใจนี้ซึงรีครอง สาวร่างเล็กยิ้มหวานซึ่งเป็นพยาบาลของเอกเรา คำพูดติดปากประจำพยาบาลของฟิล์มคือ พาราสิบเท่ารุ่น นางสาวจุฬาลักษณ์วงศ์วัฒนะชื่อเล่นชื่อโอปอ เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม รหัสนิสิต ห้าห้าหนึ่งศูนย์สองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์แปดสอง โอปอมาจากจังหวัดนครราชสีมา ดาวเอกผู้แสนจะอินดี้ มีคำพูดติดปากที่ว่า เห็นเพื่อนกินโอปอก็สบายใจ กับไม่ทงไม่ถามเรื่องสุขภาพกูสักคำ นางสาวณัฐิตาบุญเมืองธนาภาชื่อเล่นชื่อหนำเตย เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม รหัสนิสิต ห้าห้าหนึ่งศูนย์สองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์แปดสาม หนำเตยมาจากจังหวัดสุพรรณบุรี ถึงแม้ว่าชื่อของเธอจะถูกเรียกว่าณัฐกฤตซึ่งเป็นชื่อผู้ชายอยู่บ่อยครั้ง แต่เธอก็ไม่ทิ้งความเป็นชายของเธอเลย เพราะเธอคือสาวแข็งแรงแห่งเมืองสุพรรณ เธอกล่าวว่าเธอเป็นผู้หญิงที่สวยมาก มีความรักเป็นงานอดิเรก เวลาต้องการความจริงจากคำพูดเธอจะต้องหารสิบเสมอ นายธนดลเจริญสุขชื่อเล่นชื่ออูนหรือที่เรียกกันว่าอูนจิมารุเพอร์เจอร์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน รหัสนิสิต ห้าห้าหนึ่งศูนย์สองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์แปดสี่ อูนมาจากจังหวัดราชบุรี มีดีกรีเป็นถึงเดือนของกสวเอกเรา อีกทั้งยังเป็นลีดเอกที่มีดีแค่ตีลังกา คำพูดติดปากคือ อูนจะไปเล่นบาส อูนเป็นคนที่สาวๆในเอกต่างหมายปอง มีงานอดิเรกคือการถ่ายรูปท้องฟ้าและเมฆ ตั้งแต่เมื่อก่อนไม่เอ๋อ แต่หลังจากเป็นประธานเอ๋อทันที นางสาววลีสมนึก ชื่อเล่นชื่อคม เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน รหัสนิสิต ห้าห้าหนึ่งศูนย์สองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์แปดห้า คมมาจากจังหวัดสุพรรณบุรี และคมเป็นเด็กแว้น เพราะชอบสตาร์ทติดเครื่อง โดยเธอสามารถสตาร์ทติดเครื่องได้ง่ายมาก คมเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะ ถ้าหากไม่มีผู้ชายเข้าไปแซวเธอ เธอจะบอกว่า พี่คะ พี่จะจีบหนูเหรอ หนูมีแฟนแล้ว คำพูดติดปากของเธอคือ ไม่เป็นไร หนูเป็นเมียน้อยก็ได้ นางสาววิสาหนูสวัสดิ์ชื่อเล่นชื่อลูกปัด เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม รหัสนิสิต ห้าห้าหนึ่งศูนย์สองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์แปดหก ลูกปัดมาจากจังหวัดอุตรดิตถ์ ดาวกสวคิ้วโล้นหน้าสวยนมโตซึ่งอยู่ในซอยบ้านเปี่ยว มีฟันหน้าเป็นอาวุธและเป็นสาววายตัวแม่ ลูกปัดมักจะเต้นเกินลายเพื่อนๆเสมอจนถูกพูดว่าหยุดกากีได้แล้ว